ดูว่าความสวยจะเป็นอย่างไร จะถูกใจผู้ชมหรือว่าจะถูกใจนักฟุตบอล เอาลงเลยครับใช้ละกรรมการ ผมมาแม่กรรมการมามีด้วยนี่ <laughs> เอาละครับตอนนี้ครับนักกีฬาการแต่งกายนะครับผสมกันไปครับใส่ขายาวบ้างขาสั้นบ้างครับเอาละครับตอนนี้สาวสวยของเรา
คุณพฤษภาครับนำโดยท่านประธานสภาท่านวันนี้พึ่งสิงห์เสียงปรบมือด้วยครับผม
ฝ่ายผู้นำปกครองครับท่านณรงค์ชัยผสมพลอยร่วมกับผู้นำปกครองย่างแพร่พันเอาสุขสำราญมานำรองผู้ว่าการโรงเรียนม่วงเขาโอ้ยเอาเปรียบเลยนี่เด้อ
โอ้โห เอาลองอ่านดูไฟท้องที่สมอง
เมียนตัวกำนันจองไว้กันสนองเป็นประธานเรียนให้เราไปก็ได้ลงไปลงไป ทุกอย่างพร้อมหมดครับเสียแต่ทรงผมครับสียังขาวอยู่ครับนักกีฬา ท่านที่ประสานมือกันได้ครับร่วมถ่ายภาพครับ
กำนันณรงค์ชัยประสมพลอยเป็นคำตอบ
เอาละครับตอนนี้ครับ ท่านวันดีพึ่งสิงห์ประธานสภาอยู่กับพวกเรานะครับเพื่อจะปิดงานนะครับ พร้อมด้วยปัจจัยที่มาเต็มรถนะครับไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวหมดเวลาการแข่งขัน มอบรางวัลเราก็จะรู้คำตอบว่าในรถมันมีอะไร6 7 8โอ้ย ใส่ประตูเดี๋ยวพนักบอก
กำนันแล้วกับสีแดงนะคะ
เรียนก็ประตูก่อนเลื่อนเข้าไป
เออ
ยิงลงใต้อยู่
จะยิง
เอาละครับไปดูการยาวครับคุณโยธินคุณลิเวอร์ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านตะแหลที่ยิงมาแล้วเมื่อครั้งก่อน2 ประตูครับครั้งนี้จะทำได้หรือไม่ครับเทศบาลตำบลหัวนารู้สึกขึ้นอัดในใจนะครับ
ครับ หลังสฤษดิ์คุณภาพงศ์การ
เสกสรรเข้ามาให้เกียรติกับใจเอกประยุทธ์เอาเลยครับ
เอ้ย
ลำเดียวเลยโยนเข้าไปรับประตูครับไอเอกเต้นไปโอ้
เต้
ลูกนี้
เต้ถึงแล้วเขาโกทั้งคาง
บอลข้ามประตูไปครับ โอ้จะไฟเป็นไฟบานมันเป็นตัวอย่างแกได้หน่อยแล้วเสือกับมันสมปีอะไร เอาละโยนมาครับถ้าเลือกคนเหนือก็เป็นทีมฝ่ายปกครองครับถ้าหรือคนแดนใต้ก็เป็นเทศบาลครับสมมติเอาครับเพราะว่าเสื้อเหมือนกันครับเอาละครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับดำแต่สู้นะครับลีลาไม่ธรรมดาขวัญใจสาวๆอยู่เทศบาลเสียเต็มที่ครับ เอาละครับตอนนี้นะครับได้รับนโยบายมาแล้วถ้าสาวๆไม่เสียเทศบาลนะครับตัดท่านปลัดครับฝากด้วยครับไม่ตัดก็ไม่เหลืองบประมาณค่าครีมค่าแป้งมันขึ้นราคาครับ
กันแดดกระเบิดละ
เอาละครับตอนนี้ครับสีแดงครับประยูนโมลีประยูนโมลีนี่ครับจับตาดูดีๆนะครับสโลแกนว่าเมียมีลูกเอาเมียใหม่ครับเอา โทษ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 ลืม <laughs> เอาละครับโยนขึ้นมาแล้วนะครับไม่ธรรมดาครับส่งเข้ามาแดนกลางครับดำเลียงลูกลงครับ
ไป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 
เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้ บัดมาภาคบอลมาแต่เขาขี่ลายเนาะลูกว่าท่านสู้กันล่มแล้วน้องจอนนี่นะออกมาออกมา
น้องเป็นตาหลงจักผู้ใดอยู่ทางใดบัดเนี้ย
ผู้ชายจันนี่นะครับผู้โอ้โห อย่างว่าแล้วครับ ดูดีๆครับเบอร์8ของเราครับท่านโยนที่เราเรียนลงไปเราเรียนลงไปแล้วครับผ่านแล้ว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 ยังไม่ผ่านดำครับปรากฏว่าสุธนาลำเลียงขึ้นไปครับสุธนานะครับอยู่ดีๆก็ไปอยู่ท่านผู้ใหญ่บ้านเอา แต่ว่าไม่ผ่านดำครับ ประยุนลำเลียงขึ้นไปไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านทีมงานครับ แต่ว่ายังไม่ผ่านดำครับดำลำเลียงเข้ามาครับเอาปรากฏว่าผู้ชายจันเนี่ยขาสั่นไปไม่ถึงเลยเอาเราเรียกกันเลยเราเรียกกันยิง ยังเอาแล้วครับ
ทีมเทศบาลนำไปที่1-0โดย
เอามาดูกันครับท่านโยธินกุลบุตรยังไม่สายแสงครับตอนนี้เอาเสียงหวีดขึ้นดังดีเพราะท่านเป็นเวลาเราเนาะ
บอลบอกถึงมือบอกถึงแขนบอก
เอาละครับจับตาดูดีๆครับ ท่านโยธินกุลบุตรรองเท้าสีส้มๆนะครับรองเท้าที่ปราบเทศบาลมาแล้วครับแล้วก็เดินจะดีครับแล้วก็โอ้ โห
ประตูของเทศบาลชื่ออะไรครับท่าน
เทศบาลหนึ่งคือได้ประตูมาอย่างสวยงามแต่ว่ากิ่งสามลูกจะบ่เป็นอย่าง เอาละครับตอนนี้ หลังจากที่แพ้มาบ่อยนะครับเทศบาลก็ปรับปรุงทีมนะครับโดยการนำทีมของท่านนรงค์ราชสมัยเราเรียนไปเราเรียนเราเรียน ใครจะหุ่นใกล้กันใครจะหุ่นใกล้กัน คันไปเจอผู้โซ่บรรณส้มใจตายก็รอใจอยู่ ครับชลบุรีครับเคลื่อนรถท่านด้วยครับ เอาละครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่ในสนามเป็นนักกีฬาตอนนี้ระวังระวังระวัง ไปโค่นกันยังได้บ่อายบ้านเขาบอก ก็เว้นแจกเอาละครับดูครับท่านโยธินนะครับไอ้หนุ่มก้านยาวครับ40 ปีถึงได้ภรรยาเหมือนกับผู้ภาคครับตอนนี้กำลังมาแล้วครับเย้แล้วนี่ครับโอ้ไม่รู้กันครับ
ใครลงไปจะเป็นทางไหน
เอาละครับตอนนี้ขยับมาจะอาศัยลูกโยนยาวครับโยนขึ้นมาครับยังไม่ผ่านครับ ยังเอาละครับตอนนี้ครับท่านนิติกรลำเลียงขึ้นไปครับลำเลียงขึ้นไปครับยังไม่ผ่านไป เทศบาลครับลำเลียงขึ้นมาครับได้มาได้ครับผ่านนี้ก็ได้ผู้ใหญ่บ้านครับกำหาผู้ทวีหรือไม่นี่ผมไม่ถนัดครับ โอ้ท่านโยธินกุลบุตรครับ เนื่องจากว่าสายตาสั้นนะครับต้องใส่แว่นตาขยายถึงอ่านหนังสือได้ครับ
เล่นผู้เดียวไปฮอดโกผู้รอด
ก็ต้องกราบขออภัยทีมงานครับตอนนี้ท่านผู้ชมสนกันครับแย่งกันอยู่ขาเหียนต่อขาเหียนต่อกันไปบ่รอดลมทวน เข้ามานะครับปรากฏว่า ท่านพิธีกรครับ พิธีกรนะครับเจ้าของ กำนันบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ให้จัดงานอีกจำเป็นจะไปก็ต้องลงครับเอาละครับตอนนี้ครับท่านโยธินเรียก ไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านประยุนนะครับ เอาละครับประยุนลำเลียงขึ้นมา อันก็ประยุนสิบตีนี่ย่านกำไรคน เอาละโยนมาครับดูสิครับโยนตัวเดียวครับผ่านสนามครับเมื่อสักครู่นี้เอาก็ได้เอา ยัง ครับยัง โอ้ย เอาดูกันหน่อยครับดูกันหน่อยครับ เอาละครับตอนนี้ท่านประยุนครับที่สุดแล้วครับ เอาละเย่มาครับประตูเช็คไปได้ครับ
คือลมเป็นแต่เจ็บแห้งแท้
แจ้งว่าผิดบอกถึงครับนักกีฬาส่วนผมเป็นคนภาคเป็นผู้สั่งการครับ
เล่นทีมได้บ่นี่
เอาละตอนนี้ครับโอ้
3-0
เอาละครับมันเป็นไปได้ยังไงครับแต่เคยแพ้มาตลอดตอนนี้นำไปแล้ว3-0ครับ
ทีมเทศบาลนะครับ
เอาละครับ ขอเอาครับเอาละครับนายเรือไม่ผ่านครับผ่านหรือไม่ผ่านครับตอนลงสุดสนามนะ ในฐานะวางตัวเป็นตัวในวันนี้ทำไมถึงไม่ได้ปรากฏว่าไม่ผ่านดำครับไม่ผ่านดำนะครับ เอาละครับดูดีๆครับ เอาละครับยังไม่ผ่านครับปรากฏว่าเดือน ตีเข้าแจกแล้วครับ
ทีมเทศมาแล้วนะครับ1-3
1-3
เครื่องไหนวะนี่ คือเบิดไว้แต่ว่าเวลาอาทิตย์ถามหาไม่เจอผมยังจุดไฟทานอยู่ว่าซั่น โอ้ชอบทำธุรกิจมืด เอาละโยนจะดีครับมากันว่าโอ้โอ้โอ้
เกือบ
เกือบตายเลยดิ นะครับ ก็ ท่านโยธินกุลบุตรนะครับไอ้หนุ่มก้านยาวครับ อีกตื้นขึ้นมาแล้วครับ1-3ครับ ตอนนี้กำลังมองหาเพื่อนนะครับโยนมาครับปรากฏว่าไอ้เจ้าอ้วนไอ้เจ้าอ้วนไอ้เจ้ารถถังครับลำเลียงไป สู่กับลูกพี่บ้างผู้ใดสิได้ลูก เอาเบิ้งเอาเบิ้งสู่กับลูกพี่
อ้าวอ้วนอ้าวอ้วนเป็นยังไง
ครับ เอาละครับนี่ครับดาลูกเราเรียงขึ้นมาแล้วครับเอาเรียงขึ้นมาครับปรากฏว่าผู้กองสุธิวันครับ
ลำสิริ ตัดลูกได้
ผู้กองไม่เคยจับใครเยอะโอ้ยนิดเดียวนะครับ
โอ้
นี่ครับโยนขึ้นมาครับโยนขึ้นมาครับโอกาสแล้วครับไม่ผ่านดำครับดำลำเลียงขึ้นไปครับลำเลียงขึ้นไปครับไม่ผ่านรองจอนนี่นะครับ โต้กลับกลับกลับไปครับส่งกลับกลับกลับครับสุดๆแล้วโอ้โห
โอ้ ย
ว่าเวลากำลังจะหมดไปนะครับแขกผู้มีเกียรติของเราวันนี้ทีมงานคณะผู้บริหารทีมงานสมาชิกสภา
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีม
และผู้มีเกียรติและนะครับ ผลการแข่งขันปรากฏแล้วอยากหัวขวนทีมฝ่ายปกครองเทศบาลชนะ 3-1 ด้วยซีจีสิบเลยว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ นะครับขอบคุณผู้นำฝ่ายปกครองนะครับท่านทองใส แลกเรียนท่านโยธีคุณท่านพิธีกรนะครับและก็ คณะครูจากโรงเรียนม่วงเท่านะครับจากสภ.ม่วงเท่าครับผู้กองทวีสิตินวันครับผู้กองตำรวจบ้านเรานะครับมีปรึกษาข้าราชการหารือได้ครับ
นะครับ คู่ต่อไปนะครับ